แล้วก็ชาร์จแล้วก็กระโดดหมุนได้รอบตัวไปตรงนู้นก็ได้โอ้โห แล้วแบบเป็นเกราะป้องกันแบบ สู้ต่อโอ้ my god พลังโคตรเถื่อนอะดิเดี๋ยวเราจะไปบ้านนู้นใช่บ้านเราไม่ต้องเดินละต่อไปเราไม่ต้องเดินละกระโดดขึ้นแล้วก็เล็งแล้วก็ปา โอ้ถึง ถ้าผมใช้พลังเล็งขึ้นไปได้ปะ ไหนลองดิ ซุ่ม ตายด้วยเหรอ โอ้โห งงไอ้หมอนั่นงงมันขึ้นมาอย่างไงวะเพื่อน เฮ้ยมาแล้วครับทุกคนมาแล้วโหมดซอมบี้ในเกม PUBG Mobile ครับมาให้เราเล่นกัน3ด่านเลยมีด่านอีโรเกลมิลามาแล้วก็ลิวิกนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปลองเล่นกันเลยครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มเล่นกันนะครับยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับผมหน่อยแล้วกันนะครับผมส่วนใครนะครับอยากจะเติม
Okay.
UC เกม PUBG Mobile ราคาถูกก็สามารถไปเติมกันได้ที่สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาดพร้อมกับมีของแถมต่างๆมากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับมาครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยแล้วกันนะครับเล่นแบบทีม4นะแล้วก็สุ่มมานะครับรู้สึกว่าจะเหมือนอีเวนต์ทั่วไปนะตรงที่ผม mark เนี่ยมันน่าจะเป็นตรงที่เราลงไปแล้วมีชีวิตแล้วก็มีอีเวนต์นะครับเดี๋ยวเราไปลงตรงนั้นกันแล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับตรงที่ผม mark นะดูโอ้โห โคตรแบบ <laughs> น่ากลัวน่าจะไม่ต้องลงตรงกลางโอ้โหดูบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนลงตรงกลางไม่น่า work ครับเดี๋ยวลงมาเป็นฝั่งด้านข้างๆแล้วกันโอ้ดูเหมือนแบบเป็นห้องแลบนะแต่ว่าโดนเชื้อซอมบี้กระจัดกระจายนะครับ ด้านหน้ามีเสียงเท้าทุกคน ดูดิโคตร พนม เฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ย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 โอ้โหเพื่อนเรา ไอหมอ นี่แน่ โอ้โหซ้ำเพื่อนเราซะแล้ว
I got supplies.
ตรงข้ามมีเต็มเลยครับทุกคนดูบรรยากาศครับทำดีมากอารมณ์เหมือนกับเป็นห้องแลบเป็นศูนย์วิจัยนะครับแต่ซอมบี้ดันระบาดนะ เฮ้ย มาอีกหนึ่งคิวครับ ตรงนี้เราน่าจะมีชีวิตนะครับตายได้เพราะเพื่อนเบอร์3เนี่ยเขาตายแล้วเขาก็เกิดใหม่นะครับเราไล่ทางด้านหลังครับแล้วก็มารวมกับเอ๊ะ เพื่อนทำอะไรอะโอเคโอเค เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมไม่ตายอะ ทำไมไม่ตายวะ เฮ้ยผมยิงเลือดขึ้นแต่ไม่ตาย คืออะไรนี่เฮ้ย โอ้ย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 ซอมบี้ ยิงกูจะยิงใครเดี๋ยวซอมบี้เป็นตัวเลย วิ่งมาตกใจ ตกใจหมดอะบรรยากาศโคตรน่ากลัวแบบวังเวงสุดๆไม่รู้ว่าจะอุ๊ย
Watch out! Watch out!
โอเคเพื่อนโอเครับทราบรับทราบ
Watch out!
รับทราบรับอ้าวอ้าวให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึง ตัวโอเค มาเพื่อนเราจะจัดการชุบนายเอง เฮ้ย มีเพื่อนเหรอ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 ครับย่างสดมันมีย่างสดย่างสดเลยย่างสดเฮ้ยสองเท้าเอาตายหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเฮ้ยเฮ้ยเอ้า นี่ไงเรา หลบไม่พ้นหลบไม่พ้นโดดยิงซะเลยแล้วกัน หืม นี่ไงนี่ไง เฮ้ยอันนี้แท่งอะไรอ่ะกดได้ไหมอ่ะ โอเคกดไม่ได้ <laughs> นึกว่ามันมีเอาเอ้ย แลมโบ้ <laughs> มันน่าจะมีประมาณ2ตัวไม่ก็3ครับ ขออนุญาตเลยฮะขออนุญาตปาระเบิดไปก่อนนำแล้วอยู่ในตึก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 อุ้ยมีคนบนฟ้าลอดลงมาคิดถึงคนบนฟ้าอุ้ยเดี๋ยวมีอักด้วยเหรอ เดี๋ยวอักมาจากไหน เดี๋ยวชิบชิบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ เจอแน่อยู่หลังเอ้า นี่ไงปาไปก่อน ไม่โดนไม่โดนขออนุญาตครับขึ้นไฮกราวครับขึ้นไฮกราวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังยิง เฮ้ย
Watch out!
ไอ้แลมโบ้ <laughs> ต้องจับเพื่อนวะถ้าเราปล่อยเพื่อนเพื่อนตายแน่ครับเบอร์หนึ่งเขา ล้มหลายรอบฮะ ยังไม่หมดนะครับเนี่ยมันเหลืออยู่4คนนะตรงมุมขวาเขียนชัดเจนมากครับผมไม่อยากจะเดินไปโต้งๆอ่ะ น่าจะเสี่ยงเกินไปครับเดี๋ยวเราอ้อมออกมาฝั่งนี้ครับเพราะเมื่อกี้ผมนี่เอ้ย โหแล้วเบอร์3ตายจริงเบอร์3ตายเลยเพราะว่าไม่มีชีวิตครับน่าจะแอบอยู่ตรงไหนสักที่นึงอ่ะผมไปไม่น่า work ครับขออนุญาตกลับไปมุมอร่อยเดิม เอ้ยเขายิงกัน โอเค เรียบร้อยตุเย่ครับ แต่เหมือนผมจะเจอตัวไกลนะเหมือนจะเจอ อุ้ย ทำได้อย่างไรกันนะ นี่ไง น่าจะออกอุ้ยหู เฮ้ยตัวอะไร เดี๋ยว โอ้ โห เดี๋ยวอ้าว เดี๋ยวมึงใครเนี่ย ชิบหายแล้วเฮ้ยตัวนี้ก็มา ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ขอร้องขอร้องเลย สู้เขาเพื่อนเบอร์หนึ่งเบอร์ แล้วน็อกว้ายโอ้โห ตัวโคตรใหญ่ ช่วยด้วยไอ้นี่น่ากลัวโคตรช่วยด้วยโอ้ดูดูดูโคตรใจตัวใหญ่โคตร คานก่อนคานลบคานลบแมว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 น่ากลัวน่ากลัวมากสู้เขาเพื่อนสู้เขาโอ้ดูมันยิ้มแย้มไม่ต้องมายิ้มแย้มให้ไม่ต้องมายิ้มไม่ต้องมายืนมองหน้า เฮ้ยโดนเหรอเฮ้ยอย่าโดนนะ น่ากลัว น่ากลัวมากไปเลยน่ากลัวโคตรเลย ไอ้อุ้ยเดี๋ยวแล้วเต็มได้ไงอ่ะ ผมไม่มี healing factor ด้วยเกินไป ว้ายมันมาแล้ว โอ้ย ดูเดือดอุ้ยเขามี โอ้ อุ้ยตายยากโคตรตีเลย ลูกสองซะตีอุ้ยดูกระโดดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหพลังอะไรวะน่ะไอ้สุวรรณเฮ้ยนี่มันศึกมนุษย์กลายพันธุ์ จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วช่วยด้วย ตีเลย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 ว้าย โอ้ยมันถึกโคตรอุ้ยดูต่อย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 อยากได้อะพลังอะไรวะตีว้ายโอ้ย แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย ตุยแล้วช่วยด้วยกระสุนหมดชิบหายละชิบหายแล้วเดี๋ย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 วสู้เขาสู้เขาโอ้โหกระโดดทุบโอ้โหอร่อยอร่อยเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ไปแล้ว โอ้ยต่อยมันต่อยต่อยตีตีเออ โอ้โห ที่มันขุมทรัพย์ชัดๆโอ้โหดูของนี่ คืออยู่ได้ยันชาติหน้าเนี่ยที่สุดควายเอ้ยผมอยากได้พลังต่อยนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยไหน โจ๊ะโจ๊ะนี่ไงพลังต่อยเฮ้ยไม่ใช่นี่มันพลังฟันมันต้องมีพลังต่อยอันนึงนี่อันนี้คืออะไร skill เหรอ เฮ้อเอาทะลุทะลวง <laughs> อะไรวะเนี่ย เกมอะไรก็ไม่รู้ไปหมดแล้วเหมือนจะมีพลังหนึ่งหรือเปล่านี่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  ต่อยต่อยต่อยแล้วนี่คืออะไรชาร์จกระโดดหุ้ยแล้วก็ทุบลง <laughs> จูฮึจูโอ้โหมีสองพลังเลยทั้งพลังต่อยแล้วก็พลังกระโดดไปต่อยซอมบี้ได้ปะมันมีซอมบี้ด้วยเนี่ยพลังแบบพลังต่อยพลังต่อย เจ้าซอมบี้ชาร์จเฮือโดดทุ่มอ้าว โดนฮาคิเหรอไอ้พลังนี้คือถ้าเกิดเราใช้จะเป็นการกระโดดขึ้นฟ้า แล้วก็ชาร์จแล้วก็กระโดดหมุนได้รอบตัวไปตรงนู้นก็ได้โอ้โห แล้วแบบเป็นเกราะป้องกันแบบ สู้ต่อโอ้ my god พลังโคตรเถื่อนอะดิอันนี้ก็เท่นะแบบว่าหันซ้ายหันขวาเฮ้ยยิงขึ้นฟ้าได้ด้วยเหรอ ว้าว เกมไรดิคือเรามีสองพลังในตัวแล้วสมมติเราจะไปบ้านนู้นใช่ป่ะเราไม่ต้องเดินละต่อไปเราไม่ต้องเดินละกระโดดขึ้นแล้วก็เล็งแล้วก็ปา โอ้ถึง เกมคุณภาพ โจะจ้ะวิดูฟันโจะโจะ โจะโจะ โจะโจะอันนี้แบบต่อไปเป็นแบบพลังสองพลังสองอันเราจะใช้พลังแบบว่าเล็งขึ้นฟ้า ทะยานบุ้มแล้วก็ชาร์จ แล้วก็เปลี่ยนอาวุธแล้วก็โดด เล็งแล้วก็อืดอืด เกมไม่หลุดโลกไปแล้วนี่มีคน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  ถ้าผมใช้พลังเล็งขึ้นไปได้ปะ ไหนลองดิ ซุ่ม โอ้ ได้ด้วยเหรอ โอ้โห งงไอ้หมอนั่นงงมันขึ้นมาอย่างไงวะเพื่อนแล้วเขาขี่ตรงเข้ามาแบบไม่เกรงกลัว เฮ้ย บ้านเมืองนี้ก็มี บ้านเมืองนี้ก็มี โอ้โหระเบิดมาระเบิดมา อุ้ยอุ้ย เอาลูกซองประทัดลูกซองมันมีตัวยิงจากโบสถ์ด้วยนะเมื่อกี้แต่ผมหาไม่เจอ ไป มันจะชาร์จด้วยหรือเปล่า มันจะขี่ดูเชิงก่อน ว่าเขาไปทางไหนโอเคเขาเอามาทางด้านหลังครับ คนขับมันจะรู้ทางรู้แกวหรือเปล่า เฮ้ยมันจะเอาด้วยนะ โอ้ยเจ็บมากแต่ละตัวเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก โอ้โหหมดดงบอกเลยว่าหมดดงอยู่บ้านด้านล่าง
Watch out!
โอเคเพื่อนมากละน่าจะเจอ เดี๋ยวมันเพื่อนจะไปที่บ้านล่างหรือเปล่า เฮ้ยไม่ได้เพื่อนไปเร็ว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 ขึ้นรถเร็ว โดนแล้ว มาแล้วเพื่อน เฮ้ยลูกซอง นี่นี่นี่แหละ นี่แหละ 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 ว่าจะใช้ skill โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห นี่แน่ นี่แน่เอ้า ผมจะใช้ skill เมื่อกี้ก็เลยจะควักลูกซองเกือบพลาด
We're the best.
เย่ เฮ้ยถ้าเต้นใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยปลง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 จิงปงจิงจิงจิงปงจิงจิงปงจิงจิงจิงปงจิงจิงเร่เร่เร่ฮ่าฮ่าราราราเฮเฮเร่เร่เร่ฮ่าฮ่าราราราเฮเฮเย่เย่เย่ เย่ไม่จบซะด้วยยาวซะด้วยยาว น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับโหมดซอมบี้อันนี้เป็นเกมแรกของผมเลยนะไม่รู้ว่าจะพิเศษยังไงเดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ลงให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็เราค่อยมายิบย่อยรายละเอียดกันในคลิปหน้านะว่า skill แต่ละ skill มีอะไรยังไงบ้างอันนี้เป็น first impression ของผมเลยนะครับผมลาไปในคลิปนี้ด้วยกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับคลิปทั้งหมดของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครดูแล้วยังไม่อิ่มยังไม่หนำใจสามารถไปดูสตรีมสดผมได้ที่ LFF LifeforFun Fanpage Facebook ได้เลยนะครับผมส่วนใครครับที่เป็นสาวกคลิปสั้นอยากดูคลิปแบบง่ายๆไม่ได้ยากจนเกินไป LFF TikTok ก็มีให้รองรับสำหรับทุกคนที่อยากจะดูคลิปสั้นนะครับผมเป็นไฮไลท์สนุกๆสามารถไปกดติดตามกันได้นะครับผมส่วนใครที่ชอบเป็นแนวคลิปอยากดูไฮไลท์จากสตรีมสดหรือว่าเทคนิคต่างๆแบบไม่สั้นจนเกินไปก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube LFF LifeforFun ได้เหมือนกันนะครับในนั้นก็จะเป็นไฮไลท์แบบคลิป10นาที15นาทีเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมชอบแนวไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และไปกดติดตามกันตรงนั้นด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสิกระ thank you for watching ครับผมโชคดีครับ